義勇さん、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 義勇さん。
มาถึงตอนที่ 2 แล้วนะครับสำหรับดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเสาหลัก โดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าความเจ็บปวดของเสาหลักวาลีโทมิโอกะกิยูซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพวกเราก็รับชมมาได้เลยครับ หลังจากได้คุยกับอีกาของหน่วยพิฆาตอสูรนะครับทำให้ทามโยะรู้ว่าเนสโกะนั้นสามารถเอาชนะดวงตะวันได้ ซึ่งทามโยะก็คิดว่าตอนนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป หรือไม่แน่บางทีมันอาจจะเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วนับตั้งแต่สิ่งที่ทำไว้ในวันนั้น ในที่สุดมันก็ส่งผลถึงวันนี้ และสร้างแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ทามโยะเลยบอกกับยูชิโร่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องออกจากสถานที่แห่งนี้อยู่ดี เพียงแต่มันจะไม่เหมือนกับที่ผ่านมา และตอนนี้เธอเองก็จนจะได้ข้อสรุปจากการวิจัยที่ทำมาตลอด ซึ่งนี่อาจจะเป็นการย้ายที่อยู่ครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ เพราะในครั้งนี้พวกเขาจะไปยังฐานทัพของหน่วยพิฆาตอสูรคฤหาสน์อุบุเยชกิจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ทันจิโร่นะครับ ซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งที่ทันจิโร่ไปหากิยูถึงบ้าน และทันจิโร่ก็หาเรื่องคุยโดยการเล่าเรื่องที่ทุกคนกำลังเข้ารับการสั่งสอน แต่กิยูก็บอกว่าเขารู้แล้ว ทันจิโร่เลยบอกว่าอีก7วันเขาถึงได้รับอนุญาตให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ถามว่าเขาจะขอรับการสั่งสอนจากกิยูได้หรือเปล่า แต่กิยูก็บอกว่าไม่ทำให้ทันจิโร่ถึงกับหน้าแตกไปต่อไม่เป็นเลยนะครับ ซึ่งทันจิโร่ก็ได้กลิ่นความโกรธเคืองมาสักพักแล้วเลยถามกิยูว่ากำลังโกรธอะไรอยู่หรือเปล่า กิยูเลยบอกว่าโกรธที่ทันจิโร่ไม่ขัดเกลาปราณวารียังไงล่ะ เพราะเขาอยากให้ทันจิโร่เป็นเสาหลักวารี ซึ่งทันจิโร่ก็ได้ขอโทษในเรื่องนั้น แต่อาจารย์โอโรโคราคิเองก็เคยบอกเอาไว้ ว่าการเปลี่ยนแปลงปราณที่ใช้รวมถึงการแตกออกเป็นปราณใหม่ๆนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร โดยเฉพาะปราณวารีที่มักใช้เป็นกระบวนท่าพื้นฐาน และทำให้แตกออกเป็นปราณต่างๆ มากมาย แต่กิยูก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น เพราะตอนนี้ไร้เสาหลักวารีดังนั้นควรให้ใครสักคนขึ้นมาเป็นเสาหลักวารีให้เร็วที่สุด เมื่อได้ฟังแบบนั้นก็ทำให้ทันจิโร่ประหลาดใจนะครับว่าจะไร้เสาหลักวารีได้ยังไงในเมื่อก็มีกิยูเป็นเสาหลักอยู่ทั้งคน แต่กิยูก็บอกว่าเขานั้นไม่ใช่เสาหลักวารีและได้ไล่ทันจิโร่กลับไปทำให้ทันจิโร่นึกถึงข้อความในจดหมายที่นายท่านเขียนถึงเขานะครับโดยข้อความในจดหมายนั้นนายท่านได้ถามไถ่ทันจิโร่ถึงอาการบาดเจ็บว่าเป็นอย่างไรบ้างชนะสมเพชเหลือเกินที่ตอนนี้เขาขยับร่างกายไม่ได้แล้ว ซึ่งเขานั้นอยากจะคุยกับกิยูแต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก แต่นายท่านก็อยากให้ทุกคนร่วมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เลยขอร้องให้ทันจิโร่ช่วยไปคุยกับกิยูแทนเขา เพราะกิยูในตอนนี้กำลังหันหลังให้กับทุกคนอย่างเดียวดาย แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เขาก็อยากให้กิยูมองไปข้างหน้าเลยอยากให้ทันจิโร่อดทนพูดคุยกับเขาได้หรือไม่ ซึ่งทันจิโร่ก็ได้ตอบรับคำขอของนายท่านแบบไม่ลังเลเลยนะครับ จากนั้นทันจิโร่ก็ตามตื้อเพื่อจะคุยกับกิยูให้ได้ โดยไม่สนว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน จนเวลาผ่านไป4วันกิยูจึงได้ยอมแพ้ลูกตื้อของทันจิโร่ จากนั้นกิยูก็บอกกับทันจิโร่นะครับว่าเขาไม่ผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้าย และกิยูก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขากับเด็กชายคนหนึ่งที่ครอบครัวถูกอสูรฆ่าตายเหมือนกับเขา ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือซาบิโตะโดยตอนนั้นพวกเขาอายุ 13 ขวบพอเป็นเด็กกำพร้าและอายุเท่ากันเลยสนิทกันได้อย่างง่ายดายซึ่งซาบิโตะนั้นเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนและรักความยุติธรรมแต่การคัดเลือกในครั้งนั้นกลับเป็นซาบิโตะเพียงคนเดียวที่ต้องตายทั้งที่เขาฆ่าอสูรส่วนใหญ่ด้วยตัวคนเดียวแต่ทุกคนกลับผ่านการคัดเลือกยกเว้นซาบิโตะส่วนเกยูนั้นถูกอสูรโจมตีได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เริ่มการทดสอบจนสติเลื่อนลอยซาบิโตะก็ได้ช่วยเขาเอาไว้และฝากไว้กับคนอื่นและมุ่งตรงไปยังเสียงขอความช่วยเหลือคนอื่นๆเมื่อเกยูรู้สึกตัวอีกทีการคัดเลือกก็ได้จบลงไปแล้วโดยที่เขาเอาชีวิตรอดได้ครบ7วันเลยผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายแต่สำหรับกิยูคนที่ได้รับความช่วยเหลือและสังหารอสูรไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวไม่มีหน้ามาพูดว่าผ่านการคัดเลือกหรอกโดยเหตุนี้ทำให้กิยูคิดว่าเขาไม่คู่ควรที่จะเป็นเสาหลักวาลีและไม่เหมาะจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเสาหลักด้วยซ้ำเพราะเขาแตกต่างจากพวกนั้นและกิยูก็บอกให้ทันจิโร่ไปเข้ารับการสั่งสอนจากเสาหลักคนอื่นๆเถอะเพราะอย่างเขาคงไม่มีปานปรากฏขึ้นมาแต่ถ้าหากเป็นซาบิโตะเขาอาจจะมีก็ได้และบอกให้ทันจิโร่เลิกยุ่งกับเขาได้แล้วมันเสียเวลาเปล่าซึ่งทันจิโร่ก็เข้าใจความรู้สึกของกิยูนะครับว่าคนที่สำคัญต้องตายไปเพราะปกป้องตนเองมันเจ็บปวดมากแค่ไหนซาบิโตะที่เคยสั่งสอนทันจิโร่ที่เขาซากิริมีประสบการณ์ที่แปลกประหลาดทั้งที่พวกเขาน่าจะตายไปแล้วซึ่งถ้าซาบิโตะยังมีชีวิตอยู่ต้องการเป็นนักดาบที่ยอดเยี่ยมแน่ๆเพราะอย่างนั้นกิยูเลยคิดว่าถ้าหากตัวเองตายแทนได้ก็คงจะดีเพราะในตอนนั้นทันจิโร่ก็มีความคิดแบบเดียวกันตอนที่เคียวจูโร่อุทิศชีวิตเพื่อปกป้องพวกเขาจนวินาทีสุดท้ายซึ่งทันจิโร่ก็คิดว่าถ้าหากเขาตายแทนเคียวจูโร่ได้ก็คงจะดีเพราะถ้าหากเป็นเคียวจูโร่แล้วก็ต้องเอาชนะมูซันได้สักวันแน่แต่เคียวจูโร่ก็บอกว่าเชื่อมั่นในตัวของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงต้องตอบสนองคำพูดนั้นให้ได้ต่างหากแต่ทันจิโร่ก็ไม่รู้จะพูดกับกิยูว่ายังไงดีเพราะต่อให้น่าสมเพชน่าอับอายแค่ไหนก็ต้องมีชีวิตต่อไปให้ได้และถึงแม้ว่ากิยูจะไม่ยอมรับแต่การที่ไต่เต้าจนได้เป็นถึงเสาหลักเขาต้องกวดขันและขัดเกลาตนเองขนาดไหนต้องอยู่กับความทรงจำที่เจ็บปวดมากมายเพียงใดซึ่งทันจิโร่ที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกิยูเลยจะให้ไปพูดนู่นนี่ก็คงไม่ได้แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่ายังไงทันจิโร่ก็ต้องถามกิยูให้ได้แล้วทันจิโร่ก็ได้ถามกับกิยูนะครับว่าสิ่งที่ได้รับจากซาบิโตะจะไม่สืบทอดต่ออย่างนั้นหรอเมื่อได้ฟังแบบนั้นก็ทำให้กิยูฉุกคิดขึ้นมาได้นะครับจากนั้นกิยูก็นึกถึงอดีตตอนที่ถูกซาบิโตะตบหน้าเนื่องจากกิยูเอาแต่พูดว่าตัวเองตายไปซะก็คงจะดีทำให้ถูกซาบิโตะต่อว่าและบอกว่าพี่สาวของเขาที่ควรจะได้เข้าพิธีแต่งงานได้พาตัวเขาไปซ่อนจากอสูรแล้วก็ถูกฆ่าในที่สุดซาบิโตะเลยบอกให้กิยูนะห้ามตายเด็ดขาดเพราะชีวิตของเขาที่พี่สาวใช้ชีวิตแลกมารวมถึงอนาคตที่เสียสละให้เขาจะต้องสืบทอดต่อไปซึ่งในตอนนี้สัมผัสและความเจ็บปวดที่โดนซาบิโตะตบหน้าได้หวนกลับมาอีกครั้งแต่ทั้งที่กิยูพยายามลืมมันไปแล้วเพราะเขานั้นไม่อยากจะนึกถึงและกลัวน้ำตาจะหลั่งรินไม่หยุดพอเพียงแค่นึกถึงก็โศกเศร้าจนไม่อยากจะทำอะไรซึ่งกิยูก็ได้ขอโทษพี่สาวของเขาที่ชื่อซึทาโกะและก็ซาบิโตะขอโทษที่เขาอ่อนแอเมื่อเห็นกิยูยิ่งเศร้าทันจิโร่ก็คิดหนักนะครับว่าจะทำยังไงดีทั้งที่กิยูกำลังห่อเหี่ยวอยู่แต่เขากลับพูดตอกย้ำทำร้ายจิตใจกิยูเกินไปหรือเปล่าแต่แล้วทันจิโร่ก็คิดขึ้นมาได้นะครับว่าเขาจะชวนกิยูมาแข่งกินเร็วดีกว่าถ้าหากเขาชนะก็จะได้ปลอบใจกิยูให้เข้มแข็งแล้วก็ไปฝึกกันแต่เขาก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่เลยจะปะมือกันก็คงไม่ได้ส่วนกิยูก็ไม่ค่อยพูดถ้าแข่งกินเร็วก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดถือเป็นความคิดที่ดีจากนั้นกิยูก็บอกกับทันจิโร่นะครับว่าอาจจะสายไปหน่อยแต่เขาก็อยากเข้ารับการซึ่งก็ไม่ทันจะพูดจบนะครับทันจิโร่ก็พูดขึ้นมาว่ามาแข่งกินซารุโซบะกันเถอะ ทำให้กิยูถึงกับช็อต feel ไปเลยนะครับและคิดในใจว่าไงเป็นงั้นน่ะ แต่หลังจากที่แข่งกินซารุโซบะกับทันจิโร่กิยูก็มุ่งมั่นเข้าร่วมการสั่งสอนของเสาหลักอย่างเต็มที่แต่ทว่าอีกด้านหนึ่งชิโนบุที่ร้อนรุ่มอยู่ในใจก็ได้มาคุยกับป้ายดวงวิญญาณของคานาเอะพี่สาวของเธอซึ่งชิโนบุก็ได้มาขอให้คานาเอะช่วยทำให้จิตใจของเธอนั้นสงบลงด้วยเถิดแล้วก็มีเสียงของคานาเอะลอยมาในหัวของชิโนบุว่าคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้คือคนที่ด้อยประสบการณ์ทำให้จิตใจของชิโนบุนั้นรู้สึกสงบลงนะครับจากนั้นคานาโอะก็ได้เข้ามาหาชิโนบุและบอกว่าจากนี้เธอจะต้องเข้ารับการสั่งสอนจากเสาหลักวายุและถามว่าการสั่งสอนของชิโนบุนั้นอยู่หลังจากเสาหลักหินผาใช่หรือไม่แต่ชิโนบุกลับบอกว่าเธอนั้นไม่สามารถเข้าร่วมการสั่งสอนในครั้งนี้ได้ซึ่งคานาโอะก็งงแหละครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นชิโนบุเลยเรียกให้คานาโอะนั้นเข้าไปหาและคานาโอะก็บอกว่าเธอนั้นอยากจะฝึกซ้อมกับชิโนบุให้มากกว่านี้ทำให้ชิโนบุยิ้มออกมาและบอกว่าคานาโอะนั้นถ่ายทอดความรู้สึกของตนเองได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วและนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็ได้ชิโนบุเลยบอกให้คานาโอะนั้นมาคุยกันเกี่ยวกับวิธีฆ่าอสูรที่ฆ่าคานาเอะแล้วเนื้อหาในตอนที่2ของดาบพิฆาตอสูรภาคการสั่งสอนของเสาหลักก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับผมสวัสดีครับ